ศิลปินนะคะแล้วก็รวมไปถึงนะคะนักดนตรีนะคะของคุณบิวกัลยาณีด้วยนะคะร่วมกิจกรรมบนเวทีกับเรานะคะหลังจากที่พักผ่อนหายเหนื่อยแล้วนะคะ เรียนเชิญนะคะ อันนี้ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ ต้องบอกก่อนว่ายังไม่ใช่นะคะอ่ะ เรียนเชิญนะคะ เรียนเชิญนะคะศิลปินของเราด้วยนะคะคุณบิวกัลยาณีนะคะ หนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วนะคะ หนึ่งนาทีสี่สิบวิค่ะ เรายึดนาฬิกานะคะเรือนนี้นะคะเป็นสำคัญสำหรับณบริเวณงานของเรานะคะในคืนวันนี้นะคะคือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะคะแค่หนึ่งนาทีเราก็จะเปลี่ยนปีพศใหม่แล้วนะคะเป็นปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเปลี่ยนปีคริสตศักราชนะคะเป็นปีสองพันสิบสองกันนะคะ หนึ่งนาทีสุดท้าย เชิญทุกๆคนนะคะมาร่วมกิจกรรมกันนะคะ ด้านล่างนะคะเป็นยังไงบ้างพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วอ่ะถ้าอย่างนั้นนะคะท่านนายกบอกว่าขอเชิญยืนขึ้นดีกว่าเดี๋ยวเราจะมานับถอยหลังพร้อมๆกันค่ะเหลือห้าสิบสองวินาทีสุดท้ายแล้วนะคะเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญทุกคนเลยนะคะ เชิญทุกคนนะคะ สี่จุดสี่ สี่จุดสาม นี่คือวินาทีของเราที่จะเปลี่ยนผ่านปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะมาร่วมฉลองกันค่ะ เราจะมานับพร้อมๆกันใน สิบห้า วินาทีสุดท้ายนะคะ ดูนาฬิกาเรือนนี้นะคะเป็นสำคัญค่ะสำหรับทุกๆท่านด้วยนะคะ สิบห้า สิบสี่ สิบสามนับพร้อมๆกันค่ะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก สี่ สาม สอง สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าด้วยนะคะ จ้าสวัสดี สวัสดีวันปีใหม่
ยามดี ยามดีชื่นชม ท่านสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาพวกท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมไม่สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีล้วนมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้เป็นสุขสุขเกษมเป็นปี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะโชคดีปีใหม่นะคะ ค่ะทุกคนเลยค่ะ ให้โย ใช่โย ใช่โย ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ นะคะค่ะในช่วงนี้นะคะเราก็ก้าวเข้าผ่านปี สองพันสิบสอง กันแล้วนะคะในโอกาสนี้นะคะเราจะมีการจับรางวัลนะคะจับรางวัลกันค่ะ จับรางวัลนะคะ โดยรางวัลชิ้นแรกนะคะในช่วงนี้เป็นของขวัญปีใหม่นะคะก็จะเป็นรางวัลชิ้นแรกนะคะ เป็นผ้านวมค่ะนะคะ ค่ะประกาศนะคะผู้ที่ได้รับนะคะในส่วนของของขวัญนะคะคุณอภิรักษ์ครุฑนวลค่ะอยู่ไหมคะ